ปาล์ม
เนี่ยได้เล่นกับคนอื่นแล้ว
อ๋อมันไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
เพิ่มสีน้ำเงินเนี่ย
เพิ่มสีน้ำเงินเพิ่มสีน้ำเงิน
ผมเปลี่ยนสีกันผมจะได้ไม่ตายคนแรกดูทรงตายคนแรกแน่เลย
ไม่ทัน
โอเคซัดไอ้ปื้มหมดเลยฮะ
ปิดไมค์ครับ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 
พี่เต้ไม่รอดพี่เต้ไม่รอด
ปิดไมค์ครับ
พี่ผมอุตส่าห์ทำมาต้อง5 นาทีนะให้ผมอยู่นานกว่านั้นหน่อยนะ
เป็นเหี้ยอะไร
โคตรไว
จะพูดด้วยอ่ะ
ครับว่า
ผมเดินออกมาจากประตูเสร็จปุ๊บพี่เต้แม่งวิ่งเข้ามาชาร์จผมอ่ะผมว่าพี่เต้แน่เลย
เมื่อกี้
เฮ้ยแต่มอสโกหกไม่เนียนว่ะ
เมื่อกี้เราวิ่งตามเซียนอ่ะแล้วจู่ๆเซียนก็หายไปจากด้านหน้าเราอ่ะแล้วก็วิ่งวนอยู่งั้นอ่ะพี่หามันต้องไหนก็หาไม่เจอพี่ผมว่าแบบเฮ้ยมันแปลกๆแล้ว
หรอกกูมุดท่อไงล่ะกูไม่เหมือนรอบที่แล้วกูมุดท่ออีกรอบนึงเนี่ย
แล้วเจอศพตรงไหนครับ
เออไม่มีใครตายพี่อ้าวมีคนตายด้วยเหรอ
มี
กด report ไม่ได้ report ศพอะ
เอ๋ ฮะ
อุ้ยเซนโบ
ไอ้เหี้ย
กำลังจะบอกว่ากูสงสัยตะโบอยู่เลยชิบหายละ
กูช็อก
ผม
เมื่อกี้มีตะมอสมีเซียนอยู่กับผม
ศพอยู่ตรงกล้องเลยอ่ะ
ตรงกล้องเลยเหรอ
ใช่คือผมดูกล้องอยู่ใช่ไหมตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรกำลังจะกดออกมาปุ๊บเห็น report ขึ้น
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับผมกับพี่เต้อยู่ตรงบนขวาแต่ก่อนผมเจอพี่เต้อะผมมาเจอตาโบอยู่แต่ด้วยความที่สงสัยตาโบอยู่ก็เลยวิ่งหนีตาโบมา
ก็เลยฆ่าตาโบทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ก็เลยปัดแรกเลย
ในกล้องอ่ะมันเห็นไอเนี่ยเห็นยืนกันอยู่หลายคนอ่ะไอตรงชีพจรอ่ะ
งั้นแสดงว่าฆาตกรหนึ่งคนน่ะอยู่ในคนกลุ่มใหญ่อีกคนหนึ่งเดินแยก
อยู่มันประมาณ
เขาโหวตใครกันวะ
เฮ้ยโหวตใครวะ
แล้วสองคนนี้เขาโหวตไวมากเลยที่เขาไม่รอข้อมูลก่อนเลย
ไม่รอ อะไรเนี่ย
ชิ
Nice.
เป็นตามอตายว่ะแสดงว่าตามอ
ผมเจอพี่ต๊อปอยู่ขวาบน ตรงห้องแบบห้องฉีดควัน
มีคำถามครับใครอยู่ห้อง O2 ครับ
O2 คือมุมไหนนะจำไม่ได้
ห้องที่เป็นต้นไม้ซ้ายสุด
อ๋อไม่ใช่ไม่อยู่
ซ้ายสุด
ไม่อยู่นั้น
คืองี้เมื่อกี้กลุ่มใหญ่อ่ะอยู่กัน5 ถึง 6 คนนะครับ มีแยกอยู่2 คน O2 คนหนึ่งแล้วก็ผมที่อยู่ห้องแผนที่นะครับ ทีเนี้ยมันจะตกเศษไป1คนที่หาไม่เจอว่าใคร ทีเนี้ยถ้าไม่มีใครอ้างว่าอยู่
พี่วิ่งอยู่ข้างล่างซ้ายมือ
ทีเนี้ยถ้าไม่มีใครอ้างว่าอยู่ O2 อ่ะแสดงว่าคนตายคือคนที่อยู่ห้อง O2 ทีเนี้ยศพที่คอปเตอร์ report อ่ะอยู่ห้องไหน
ขวาบนขวาบน
อยู่ขวาบนตรงนั้นมีใครบ้างครับ
ตอนแรกผมเจอพี่ป๊อปแล้วก็มีใครวะ
มันวิ่งกันอยู่หลายคนอ่ะไอ้ตรงนั้นน่ะแล้วก็แบบ
คือมีประมาณ 3-4 คนอ่ะแต่ว่าตอนแรกผมแค่เห็นพี่ป๊อปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาเร็วจัง
เห็นไฟดับแล้วก็
ล่วงไปเลย
รีบก่อนแล้วกันไม่โหวต
ไฟดับเดี๋ยวนะไม่โหวตไม่ได้นะคือ double kill แพ้นะ
ใช่ double kill แพ้นะผมส่วนตัวนะครับ1คนมีพี่เต้และ1
CCJ นี่ใครอ่ะพี่
CCJ กูตัวสีดำมีหัวใจบนหัวผมโหวตพี่เต้ไปนะต้องโหวตอยู่ดีเพราะว่าไม่งั้นโดน double kill ก็จบอยู่ดี
โอ้โหวตไม่ทันหรอมะแต่ก็โหวตไปแล้วผมก็กล่าวโหวตพี่เต้นั่นแหละ
เรียบร้อย
โอ้
แล้วเปาไม่เป็นอีกแล้ว
อยู่พี่แซมก็โยกศพเฉยเลยเมื่อกี้ผมแบบฮะ
ยกศพเลยวะ
คือจะบอกว่าตอนที่ที่ตายอะไปยืนกับตะโมเว้ยพี่ก็กะว่าไอ้เหี้ยมีตะโมอยู่ยังไงกูก็โดยฆ่าตะโมก่อนได้
คือประเด็น
เรียบร้อย
ตอนรอบช่วงก่อนสุดท้ายอ่ะมันไม่มีใครให้ข้อมูลเลยเว้ยนอกจากผมไง
จริงๆกับพี่เต้อยู่ห้อง O2 แต่พี่เต้ไม่รู้ว่าอยู่ห้อง O2
อ้าวเดี๋ยวกูเข้าห้องปั๊บกูโหวตไอ้เปากันเลย
เฮ้ย
ทำไมปล่อยอ่ะ
เฮ้ยคอนเทนต์เราตอนนี้คือต้องเอาไอ้ปื้มไม่ใช่หรอ
อย่าโหวตผมนะถ้าจะฆ่าผมขอให้มาแทง
เดี๋ยว
อยากโดนแทง
เดี๋ยวเข้าเกมไปอ่ะเดี๋ยววิ่งไปกดปุ่มให้เลยแล้วก็โหวตไอ้ปื้มกันโอเค
เอามาแทงยังดีสักกว่า
ไม่ หือต้องมีคนตายแล้วล่ะ อะ
อุ้ยนันโม
<chuckles>
ต่อครับ
ผมมีข้อมูลให้ครับ
ครับว่าไงครับ
ครับ
ผมอยู่กับตาโบ้สองคนน่ะเรากำลังร้องเพลง My Heart Will Go On กันอยู่เป็นแจ็คกะโรส
ตะโมก็อยู่กับผมนะตะโมไม่น่าเป็นคนร้าย
อ่า
พูกันเองปะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอยู่กับใครวะ
อืม
ไม่ได้อยู่
เอาตะโมไม่ได้ไปห้องไฟกับผม
เริ่ม
เอาชิบหายแล้ว
เริ่มไม่เนียน
ผมไม่น่าพูดเลย
อยู่
อ่า
จริงๆอ่ะ
กับไอ้ปื้มแหละแต่ผมแยกมา
ไม่ท็อปจริงๆจริงๆตอนเรายืนอยู่อ่ะมีตะโมกับไอ้เปาวิ่งมาซ้อนเราด้วยเว้ยแล้วสักพักเผื่อไฟดับตะโมหายไอ้เปาหาย
ใช่ถ้ามันหายไปสองคนไง
อ้าว
ตะโมไปห้องไฟกับผมเองใช่
ผม ไปซ่อมไฟ
ไม่แต่เมื่อกี้มันอยู่ห้อง
ใช่
O2 เลยนะพี่มันไกลมากเลยนะตะโมกับเปาอ่ะเป็นไปได้ยากมากที่จะวิ่งไปถึงตรงนั้นได้นอกจากว่าจะมุดท่อไปไง
ใช่ ใช่ใช่
ตะโมไม่ได้มูดนี่ผมช่วยตะโมเต็มที่เลยนะเนี่ย
พี่วิ่ง พี่วิ่งไปห้องไฟพี่เจอไอ้นี่ไอ้
อ่ะถ้าตะโมอยู่กับไอ้ปื้มก็เหลือไอ้เปา
อ่าเป่า
ใช่ก็เหลือ
เอาอีกแล้วเหรอ
แน่นอนผมบทเป่าเลย
ไอ้เปา
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ดูกล้องก็เห็นเปาเหมือนกันแต่ว่าใครกับคนไม่รู้
ก็โหวตเปาเลย ผมเชื่อพี่โบเพราะผมอยู่กับพี่โบตลอดเวลา My
เห็น
My
เห็น
heart will go on
heart will go on
เห็นพี่มอสออกจาก
โหวตเซียนโหวตเซียน
เห็นพี่มอสออกจากแอดมินเห็นเปาอยู่ห้อง O2
ไอเซียนเป็นไอเซียนเป็น
เออเสียงเป็น
อุ้ยนันโม
ว่าไอ้เปาไม่ใช่แน่ว่า impostor มันโหวตเปาด้วย
มีสแกนอ่ะแต่ผมไม่รู้จะทำอะไรได้ไหม กดก่อน ไปกดตุ่มดีกว่า
มอสตะมอสมาทำอะไร ตะมอสมึงเชิญมาทำอะไร
เดี๋ยว
แต่มอสอยู่ตลอดผมกำลังจะบอกว่า
ผมอยู่กับโม
ผมกำลังจะบอกว่าผมมีสแกนแล้วผมสแกนด้วย
เออแต่ผมไม่มี
สแกนให้ตามอสเห็นเออสแกนให้ตามอสเห็นเฉยๆให้รู้ว่าหลุมดูด
อ่า
ผมวิ่งให้
อืม
ไม่ทำไมอยู่ดีผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับพี่โบอะตอนเนี้ย
หลุมดูดเฉย
ไม่แต่เอาไม่รู้แต่โมไม่ได้ซื้อใจพี่ใช่ไหมเพราะว่าพี่รู้สึกว่า
ๆไม่ มี quest สแกน
คือจะบอกว่าพี่ทำ
<chuckles>
quest เสร็จแล้วใครอยากให้ช่วย proof เดี๋ยวว่าทำ quest ไม่ทำ quest บอกผมเดี๋ยวผมเดินไปคุ้มกันให้แล้วก็ผมสเต็กอยู่กับใครแล้วถ้าเกิดผมตายอ่ะก็สงสัยคนนั้นไว้แล้วกัน
เย็ดเข้
งั้นเดี๋ยวพี่มอส
งั้นอย่ามาอยู่กับผม
แล้วก็ตะโมแล้วก็ผมไปด้วยกันไหมล่ะ
ตามอสน่าจะโยงสายไฟเสร็จเมื่อกี้อันสุดท้าย
ใช่ใช่โยงเสร็จอันสุดท้ายตรงหน้าหลุมครับ
เออ พอโยงเสร็จปุ๊บผมก็ไปเฝ้าอยู่ตรงหน้าสแกนให้ตามอสเห็นว่าผมสแกน
เฮ้ยทำไมคอปเตอร์ไม่พูดเลยอะรอบเนี้ย
ก็ปกติผมก็ไม่ได้พูดป่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs> หายาก ยอมยอม
ไม่ไหว
ยอม
หมดมันหมดแล้ว
ยอมแล้วสินะ
ตะโมไม่เนียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอปเตอร์คอปเตอร์
ใครแล้วใคร
คอปเตอร์คอปเตอร์จริงๆมันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูดูทรงแล้ว
เหรอเอ้าผมกดโหวตพี่ไปแล้วอะ
ว้าย
คอปเตอร์เหรอคอปเตอร์เหรอเฮ้ยผมมีปุ่มอยู่ผมมีปุ่มอยู่ เมื่อกี้ดาวน์โหลดอยู่มันไม่เห็นจริง
ไอ้ต๊อบแม่งเกือบทำเสียแล้วพวกกูเป็นผีบินตามไอ้เตอร์อะบอกให้มันรอกด Omni Slash นานมากอะ แบบถึงระยะ
แล้วอีกคน
ตายอะ
อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
อีกคนหนึ่งไอ้เปา
พอดิ
เห็นแล้วว่าแล้ว
กูไม่โดนไอ้เปาฆ่าทุกห้องเลยชิบหายกูไม่รู้ว่าก่อนเลิกอะกูเอาไอ้เปาตายก่อนอะเอาเฮียสับสีกันอีกกรรม
งั้นเดี๋ยวโหวตให้เดี๋ยวโหวตให้ เอาไอ้เปานะเอาไอ้เปานะวิ่งไปกดให้เลย
ตายวะยังวะ
ยูเซนโบ
ก็ตายปะเอ้า
ตายไวที่ถามคนเล่นหรือถามคนฆ่า
แตกสองคนเลย
ผมเจอแตมตัวแตก
อยู่
ผม
เจอตัว ผมเจอตัวแตมตัวแตกตรงไอ้อะไรวะไอ้ที่มันห้อง เติมอะไรไอ้เติมสุญญากาศอะ ไอ้ถังออกซิเจน
สุญญากาศ เดี๋ยวนะ
เติมถังออกซิเจน
ผมอยู่กับใครที่ห้องไฟวะ ส่วนใครก็ไม่รู้ผมจำชื่อคนไม่ได้
แต่ผมมาสวนกับตาโมที่ห้อง med bay นั่นแหละ
MedBay ตอนนี้มี3คนที่เห็นคือ มีท็อปมีตาโบแล้วก็น่าจะเป่าป่ะ
ผมเดินสวนกับพี่อยู่
คือผมอะลงมาข้างล่างอะผมมากับแตมเสร็จปุ๊บอะผมมาลงไปเติมไอ้ O2 อยู่ เสร็จปุ๊บอะคราวเนี้ยแต่แตมเขาเสร็จแล้วเขาเดินขึ้นไปเนี่ยอันนี้พอผมก็เดินเสร็จไอ้พอผมเติมเสร็จตามเนี่ยผมก็เดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บอ้าวเชี่ยแม่งกลายเป็นน่องไก่ไปแล้วอะ
น่าจะแถวห้องไฟอ่ะน่าจะคนแถวห้องไฟอ่ะ
เมื่อกี้ตะโมว่าใครกับใคร
มึงอยากรู้เหรอปื้ม
ตะโม
ไอ้เก๋อยู่กัน
3คนนะครับ
ใครกับใครนะ
3คนนะครับตอนเนี้ย
มีใครบ้างนะ
มีไอเซียนมี ปื้มแล้วก็มีพี่มอส3คนแต่ผมไม่รู้ใคร ถ้าเกิดว่าสามคนเรา3คนเราอยู่ MedBay กันหมดอะ
ลาก่อนไอ้ปื้ม
ลาก่อน
อันนี้คือตายไหมเนี่ย
Why are you running? Why are you running?
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว ต๊อบ ไอ้ต๊อบช่วยพี่ด้วย ไอ้ต๊อบตายแล้วแน่เลย ไอ้ต๊อบ เออเรากำลังจะแพ้
Fast as fuck, boy.
อุ้ยนะโ
เกินไป เกินไป
กตัวเดียว ไม่ใช่โก